ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์ 1 ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
ฝนมา ระวังฟ้าผ่าเปรี้ยงเฮ้ย โอ้ยร้อนจัง
ร้อนแบบนี้คือร้อนแบบอบอ้าว ยายว่าฝนมันจะตกนะ
โอ้ แดดขนาดนี้ฝนจะตกยังไงยาย
นั่นก็ใช่อะแต่นี่มันน่าจะปลายฤดูร้อนกำลังเข้าต้นฤดูฝน อากาศก็ร้อนอบอ้าว
ฝนตกเหรอโห ร้อนๆแบบนี้น่ะ น่าสนุกชะมัดอ่ะนี่สงสัย ถ้าฝนตกเราไปเล่นน้ำฝนกันนะ
เย้เย้เย้ไปไป
ถ้าฝนตกอยู่บ้านเท่านั้นจ้า
โอ้ยยาย
รู้ไหมฝนแรกของฤดูหรือหากฝนไม่ตกมานานน้ำฝนอาจจะไม่สะอาดมีสิ่งเจือปนที่ลอยอยู่ในอากาศโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 เดี๋ยวเจ็บป่วยดีไม่ดีอาจจะเป็นมรสุมอีกมันอันตรายนะ อากาศแบบนี้ยายเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนดีกว่า
พี่ว่าพอฝนตกยายแจ๋วก็อาจจะง่วงนอนแล้วอ่ะ
ยายแจ๋วง่วงนอนและเราสองคนต้องนอนด้วยเหรอ
ว้าใช่ที่ไหนเล่ายายนอนเราก็ไปอาบน้ำสิ
อาบน้ำเหรอฮะ เพิ่งจะบ่ายเองนี่ฮะ
อุ้ยไม่ใช่ในห้องน้ำนะ
ไปอาบน้ำฝนเหรอฮะ มีเรื่องอะไรกันเหรอ ถึงกับต้องปิดปากน้องเลยนะจำไหม
โอ้ยอย่าเสียงดังสิโชค ว่าแต่โชคเหอะจะไปไหนเหรอฮะ
มีนัดที่คลองท้ายหมู่บ้าน
ฮะนัดใครเหรอ
นัดไฮเปอร์และดุยดุยนัดไปเล่นน้ำกัน
ฝนกำลังจะตกไม่กลัวเหรอ
กลัวอะไร ยิ่งสนุกสิไม่ว่า จำไหมล่ะ ไปด้วยกันหรือเปล่า
คือ
ไปไม่ได้หรอกยายห้าม โหจำไมกลัวด้วยเหรอ
โอ้ยใครกลัว ไม่เห็นจะกลัวเลยไปก็ไปสิ
สงสัยไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้ล่ะ
พี่ต้องไปก่อนไปดูว่ามันปลอดภัยแล้วค่อยมารับสงสัยไง ยายจะได้ไม่ว่าไงล่ะ
จริงเหรองั้นสงสัยไปรออยู่กับยายแจ๋วก่อนนะ
ดี <laughs> เยี่ยมมาก โอเคโชคเดี๋ยวจะไม่ไปด้วย
ได้เลยยิ่งเยอะยิ่งสนุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอ๊ะโน่นควันอะไรอะ
อุ้ยควันขโมงขนาดนั้นไฟไหม้ละมั้ง
อ้าวสติจะรีบไปไหนเหรอ
รีบกลับบ้านนะสิดูควันตรงท้ายคลองตรงโน้นสิ
เห็นแล้วว่ามันทำไมเหรอ
ฟ้ามันผ่าลงต้นไม้น่ะไฟลุกท่วม นี่ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟตอนแรกสติจะไปช่วยแต่พวกผู้ใหญ่สั่งให้รีบกลับบ้าน
เวอร์ไปหรือเปล่าสติ
ไม่ได้เวอร์ไม่รู้กันเหรอ ว่าพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำต้นไม้ใหญ่ พวกโทรศัพท์มือถือของพวกนี้เป็นสื่อนำไฟฟ้ามันดึงดูดกระแสไฟฟ้าจากอากาศทำให้เสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า ยิ่งพวกเครื่องประดับแบบนั้นน่ะทองเหลืองทองแดงเนี่ย ยิ่งต้องระวัง
เอ๊ะเครื่องประดับมันทำไมเหรอ
นั่นดิ นี่องค์เนี้ยแคล้วคลาด
อยากแคล้วคลาดก็อยู่บ้านดีที่สุด ไม่คุยด้วยแล้วสติอยากรีบกลับบ้านไม่อยากถูกฟ้าผ่ากลัวไปแล้วนะ
ป๊อด สติรอด้วย
เฮ้ย เสียงฟ้าร้องน่ากลัวจัง ใจเจยสั่นไปหมดแล้วจำไมเอ้ยมานั่งจ๋อมอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ หิวข้าวหรือยังลูก
แล้วพี่จำไมไม่ไปกับพี่โชคแล้วเหรอ
เฮ้ย ไปไหน พี่ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
แล้วไงอีกอะ
ก็แค่คุยกับโชค โชคเล่าว่า นัดกับไฮเปอร์กับดุยดุยไปเล่นน้ำตรงคลองครับ
แล้วทำไมพี่จำไมไม่ไปล่ะ
ก็พี่เป็นเด็กดีเชื่อฟังยายไง
ก็ดีแล้วที่เชื่อยายอะ
ประกาศประกาศ ตอนนี้ฝนนอกฤดูตกหนัก ขอความร่วมมือทุกคน ไม่ควรออกนอกบ้าน เมื่อสักครู่เกิดฟ้าผ่าข้างหมู่บ้านเรา ไฟไหม้บ้านไปสองหลังคาเรือน และวัวควายถูกฟ้าผ่าตายไปตั้งหลายตัว ระวังตัวกันด้วยนะครับ
เฮ้ย ฝนตกฟ้าผ่า มันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง ถึงขั้นวัวควายตายเลยเหรอ
ก็น่ากลัวนะสิจำไมเอ้ย บางแห่งที่มีตึกสูงๆ เขาจะทำสายล่อฟ้าเอาไว้กันฟ้าผ่า
ฟ้าร้องอีกแล้วครับยาย แต่เบากว่าเมื่อกี้เยอะเลย
<laughs> ไม่ใช่ฟ้าร้อง แต่เป็นท้องของพี่จำไมร้องต่างหาก
ยายจ๋าจำไมหิวแล้ว
อ่ะไปกินข้าวกัน
ครับ
เด็กๆคะ เวลาฝนตก อย่าออกไปเล่นน้ำฝนกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไข้ และที่น่ากลัวที่สุดก็ฟ้าผ่านี่แหละค่ะเด็กๆ
มีโลกก็มีเรา all beautiful world มีโลกก็มีเรา all beautiful world ไม้งามเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ผู้คนเพื่อนบ้านต่างชาติไกล โลกเราจะน่าอยู่และสดใส พอรวมใจสร้างสังคมโลกอันสวยงาม มีโลกก็มีเรา all beautiful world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  ไม้งามเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ผู้คนเพื่ อนบ้านต่างชาติไกล โลกเราจะน่าอยู่และสดใส พอรวมใจสร้างสังคมโลกอันสวยงาม มีโลกก็มีเรา All beautiful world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 .